สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบมาพ้อ เดือนปลูกผักทำอาหารนะคะ มื้อนี้มีผัดปลาหมึกกับกุ้งนะคะ ใส่พริกแกง ใส่หน่อไม้นะคะ พริกแกงเป็นพริกแกงสมุนไพรนะคะ พริกแกงพริกสดนำนะคะ ผสมผสานกันไป <laughs> นึกอยาก มื้อนี้นึกอยาก มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มากินข้าวแซ่บๆ ด้วยกันเด้อ <laughs> ที่จริงก็ยังก็อักซิมปลาหมึกเป็นหลายคำแล้วล่ะ <laughs> อดใจบ่ไหวนะคะ ผัดใหม่ๆ หอมๆ เดือนผัดเดือนใส่กะทินำ เพราะว่านึกอยากกินแบบกะทิ แต่ว่าก็บ่อยากเป็นแกงแหม บ่อยากให้กินเป็นแกง <laughs> อยากกินแบบน้ำอ๊อจ้อแบบนี้ เฮาก็ผัดตามใจเฮาแหละเนาะ เฮาอยากกินแบบใดเฮาก็ผัดแบบนั้น <laughs> เพราะว่าทำอาหารก็บ่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่คนมักเนาะ สิเอิ้นว่าผัดหมึกกุ้งใส่พริกแกงสมุนไพรก็ได้นะคะ เพราะว่าตำตะไคร้ใส่นำ หอม หอมใบมะกรูด ที่จริงต้องใส่ใบโหระพานำ แต่ว่าเดือนบ่ได้ลงไปเอาอยู่ข้างล่างนะคะ หนวดหมึกค่ะ พริกแกงใต้นะคะ เป็นพริกแกงเขาเอิ้นพริกแกงสดนะ เขียนไว้ข้างซองอะ เพื่อนเอาให้ หอมสมุนไพรนะ เพิ่นใส่ขมิ้นนำ เพราะมันออกเหลืองๆ แล้วมันก็ใส่หน่อไม้นำนะคะ บ่มีหยังก่อ เดือนอัดไว้ พอได้ส่งงานนะคะ คันบ่มีวิดีโออันใดเฮ็ดแนวกินนั่นก็จะลงคลิปนี้นะ เดินออกไปทำธุระข้างนอกนะคะเพิ่งเข้าบ้าน ท่านได้ไปหาแม่ม่อนอยู่ เห็นแม่ม่อนเห็นแต่ผ้าขาวแม่ม่อนอยู่อันเพิ่นนั่นอัน มีงานอิหยังกันบ่ อัดคลิปแล้วจังสิไปเปิดนะได้ฟังนำเพิ่นเว้าหยัง ว่าจะเปิดอันเปิดขึ้นไว้เบิ่งกัน เพิ่นไว้ กินข้าวอยู่ยังจับมือถือ <laughs> กินข้าวแล้วยังจะเปิดนะ เวลาเคี่ยวโดนตะไคร้ก็หอมดี เพราะว่าเดินตำก็บ่ได้ว่าแหลกปานใดเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ยำถึกลูกล้อ <laughs> ยำถึกลูกโดดนะคะเผ็ด ที่จริงต้องเอา พริกชี้ฟ้า เม็ดน้อยๆจังซี่ เผ็ดเผ็ด เอาอีกอันนึงน้ำชาก็บ่ได้มาวางไว้ใกล้ๆเด้ เขาเอิ้นอิหยัง ตัวนี้คำใหญ่โพดแล้วเนี่ย ตัดครึ่งนะ แม่กับน้องเดือนเพิ่งเงินกลับนะคะ เพิ่งกลับขอนแก่นมาเนี่ย ขึ้นมาทำความสะอาดบ้านให้ อีก 3-4 เดือนยังให้เพิ่นขึ้นมาใหม่ โอ้ โอ้ กระดาษนี่เลยเหรอ เดี๋ยวนะคะ ขอตอบไป จามนะคะ กระดาษก็บ่ไว้ใกล้เจ้าของ แล่นไปหากระดาษ บ่เตรียมพร้อมเลยนี่ เพราะว่าหยังอันเพิ่นมีพริกแกงนะคะ มันก็สิกินแบบกินแห้งอะ กินฉุน อันเฮ็ดอันอิหยังก็เครื่องจมูก บ่เข็ดเด้อ สิยำลูกโดดอีก อันนี้มันเป็นพริกอันนั้น พริกคล้ายๆ พริกขี้หนูสวนน่ะ เผ็ดเผ็ด ที่จริงพริกแกงใต้เพิ่นก็เฮ็ดรสชาติจัดจ้านหน่อยนะคะ พริกเพิ่นเผ็ด คนใต้นี่ก็กินเผ็ดคัก เว้าถึงคนใต้คิดฮอดอันอิหยังก็ข่าวน้ำท่วม บัดนี้ก็สิได้ฟื้นฟูแล้วเนาะบัดนี้ น้ำลดเราก็เริ่มกลับเข้าพื้นที่ ขี้ตมขี้โคลนโอ้ยเนาะนึกถึงสภาพ คิดว่าคันเกิดกับเจ้าของเนาะ กับเบิ่งข่าวอัน <laughs> ข่าวอันที่ว่า ในคุกอัน กะจ้างผู้หญิงไปได้อันไหมโอ้ยสิแม่นเนาะเมืองไทยเฮา อุ้ยอุ้ยอย่ามันกระเด็นเข้าตาหนวดปลาหมึกโอ้ <laughs> ซิดอันบับมันนึงกระเด็นกระดอน จังซี่เดี๋ยวนี้เนาะ มีโซเชียล บ่ต้องไปเปิดอัน ในโทรทัศน์เบิ่งยากเบิ่งเปิดเบิ่งในนี่โลดอยากเบิ่งข่าวใดอยากตามข่าวใด ข่าวใดกำลังมาใหม่มาเนี่ยอันนั้นเนาะก็ขึ้นฟีดมา แล้วนี่ รู้หมด คนอยู่ต่างประเทศก็รู้ <laughs> เพราะว่าข่าวออก โอ้เผ็ด <laughs> บ่น่าเลย ลูกโดดน่ะ รับชมเพลินๆไปนำกันเด้อจ้า พอได้มีงานส่ง มื้อนี้บ่น้ำชา อื่นอึกเอาคือเก่า ติดนิสัยแบบว่าหยิบแบบผู้ดีไว้เป็น อื่นอึกอึกอึกเอาโลด ฟ้าวกินน้ำแล้วฟ้าวลงงานนี่หยังประมาณนี้ <laughs> งานไปรับจ้างเสียหยามัน บ่เว้าแล้วเรื่องข่าว ผู้ใดก็สิเบิ่งหมดนะ คนไทยเฮาติดตาม เกาะติดสถานการณ์เนาะ เอาอีกจะคำ พอแล้วค่ะ เมนูเติมข้าว <laughs> ที่จริงก่อนสิอัดคลิปมาเดินก็กินนี่ยังอันเข้าไปแล้วเลยกินเป็นอืดๆ บ่แม่นหยังเด้ แต่ว่าอยากอัดคลิปไว้ซื่อๆเนาะค่ะ คันว่านั่นนั่น เดี๋ยวคันเดิกมากกว่านี้ก็ขี้คร้านอัดเนาะค่ะ ก็เลยอัดคลิปไว้ กินข้าวสามัคคีค่ะ แม่นบ่ว่า คลิปนี้เดือนก็จะพอส่ำนี้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอให้อันทุกคนเฮงๆปังๆเด้อ เก็บเหรียญก็ได้เหรียญหลายๆ เก็บหลักกิโลก็ได้เต็มเร็วๆพุ้นน่ะ อวยพรให้เจ้าของอะล่ะ ไปซ่ากว่าหมู่ <laughs> ไปอยู่ทำโทษอีหยังเดือนบุ ให้มาแล้วแหม เอาไปอันเป็น 200 อันพุ้นแหม 200 300 พุ้นแหม ได้แล้วเด้ ได้แล้ว แต่เอาคืนไป แต่ว่าเขาว่าบางเที่ย เอาสิจบเราก็บ่จบ เพิ่นว่า คันแม่นสมมุติว่ามีอันอิหยังก็ account ที่ว่าเป็นเด็กน้อยเขามาเบิ่งเฮา เขาตรวจสอบแล้ว เขาสิถอนไปเลยเด้จ้ะ เขาว่า ช่องเฮาสำหรับผู้ใหญ่ เดือนนั้นเขาไปฟังอันช่องหนึ่งเพิ่นเว้าเนาะ แม่นบ่ เออ แม่นอยู่ เพิ่นบอกว่าอันที่ยอดที่หายไปน่ะก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือที่ว่าเด็กน้อยเขามากดให้เฮา มาอยู่นำเฮา แล้วเขาให้มาแล้ว บัดนี้เขาไปตรวจสอบว่ามันเป็นเด็กน้อย มันเป็นอัน account ของอันบ่ทันได้ถึง 18 บ่ เขาก็สิเอาหักของเฮาไปจั่งซี้น่ะ อันที่เดือนหักไป <laughs> บ่แม่นมีแต่ FC ที่เขามาคุยแตกตึมๆ บ่แม่นมีแต่อันว่าเจ้าของใหญ่แล้ว หือมีแต่ผู้เด็กน้อยบุ เพราะเฮาก็บ่ได้เข้าไปส่องเขาขนาดนั้นเนาะ <coughs> เอาเว้ายาวแล้วค่ะ คลิปก็ยาวแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ จ้า